เงินฝากหรือพันธบัตรรัฐบาลคะ
ถ้าเอาความไม่เสี่ยงก็ต้องพันธบัตรรัฐบาลครับแต่ว่าบางช่วงเงินฝากก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า
พันธบัตรรัฐบาลหรือตราสารหนี้เอกชน
ตราสารหนี้เอกชนแน่นอนเพราะว่าได้สูงกว่าพันธบัตรรัฐบาลน่าจะอยู่ประมาณ1กว่าแล้วตอนนี้ ในขณะที่ตราสารหนี้ ดีๆก็อาจจะได้ประมาณ 3%
Investment Grade หรือ High Yield Bond คะ
แล้วแต่ช่วงเศรษฐกิจแต่ถ้าเศรษฐกิจดีก็ต้องลุย High Yield Bond เลยอันนี้ก็จะได้ 6-7% เลย
High Yield Bond หรือหุ้น
หุ้นแน่นอนครับเพราะว่านอกจากได้ปันผล ซึ่งตอนนี้ปันผลแบงก์ก็ประมาณ 6-7% นะเท่ากับ High Yield แต่ยังได้ Upside ของ Capital Gain ด้วย
หุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศ
โอ้หุ้นต่างประเทศแน่นอนครับเพราะว่ามีความหลากหลายกว่าเยอะ
ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
เกาหลีแล้วกันเพราะว่าปีนี้เกาหลีเป็นตลาดหุ้นที่ขึ้นเยอะที่สุดในโลกแล้วก็ PE ยังอยู่ประมาณ12เท่าปีหน้า PE ก็อยู่ประมาณ10เท่าก็ยังถือว่าถูกอยู่ถูกพอๆกับจีนเลย
จีนหรือเกาหลีคะ
<laughs> จีนแล้วกันครับเพราะว่าจีนยังมีศักยภาพที่จะโตอีกเยอะ
จีนหรือสหรัฐ
ปีหน้า มีการเลือกตั้ง midterm ของทรัมป์เอาจีนแล้วกันครับ
จีนหรือ private equity คะ
เอา private equity ครับ private equity เป็นสินทรัพย์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตลาดมากนักแล้วก็มีผลตอบแทนประมาณ 20% ต่อปี ก็น่าจะดีกว่าจีน
Private equity หรือน้ำมัน
private equity
Private equity หรือ litigation
litigation finance litigation finance ที่เป็น สินทรัพย์ใหม่ทางบลจ.วรรณกำลังออกก็จริงๆเป็นการเอาเงินไป finance ให้กับคดีความที่มีความเป็นไปได้ที่จะชนะสูงคดีความทั่วโลกนะครับเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ผูกพันกับ สินทรัพย์ใดๆในตลาดเลยก็เป็นอะไรที่น่าจะได้ผลตอบแทนที่สูงเหมือนกัน
Litigation Finance หรือ Life Settlement
ชอบทั้งคู่เลยอ่ะขึ้นต้นด้วย L ทั้งคู่ Life Settlement ก็จะเป็นกองที่นิ่งๆได้ประมาณ 8-10% ต่อปีแต่ Litigation น่าจะได้สูงกว่า 10% ฉะนั้น Litigation ครับ
Litigation หรือทองคำ
คนละอย่างเลยเนาะแต่ว่า ทองก็ขึ้นเกิน 50% ปีนี้คนเขาบอกทองจะไป100,000อ่ะตอนนี้อยู่ 65,000 ใช่ไหมงั้นทองแล้วกัน
ทองหรือบิตคอยน์
โอ้ สินทรัพย์2ตัวนี้ ถ้ารวมกับตลาดหุ้นเกาหลีเป็นสินทรัพย์ที่ ได้ผลตอบแทนสูงที่สุดในตลาดปีนี้ แต่ถ้าทองจะไปแสนบิตคอยน์เขาจะไปล้านเหรียญบิตคอยน์แล้วกัน